คือฉัน
ไม่เข้าใจ
ไม่รู้จักตากล้องจริงๆเอาจริงปะไม่รู้จักตากล้องแบบจริงๆเออคือถ้าเกิดรู้ถามว่าถ้าเกิดรู้จักตากล้องครั้งแรกคืออะไรก็จะเป็นตอนที่แบบว่าฉันกับพ่อกับแม่
อ๋อ
แล้วเหมือนประมาณว่าฉันตอนนั้นฉันนั้นเออเออไม่รู้เรื่องรู้ราว6 ขวบอะแล้วเดินต่อแต่อยู่แม่ก็อุ้มฉัน แล้วก็แบบว่ายิ้มหน่อยสิลูกตากล้องจะถ่ายภาพอะไรเงี้ยเออเป็นรูปถ่ายครอบครัวแล้วตั้งแต่นั้นต้นมาก็ไม่เจอจริงๆจังๆเลยเจอแต่แบบว่าเอากล้องโทรศัพท์มาถ่ายอะไร กล้องนู่นนี่นั่นของคนอื่นมาถ่ายอะไรเงี้ยแต่กล้องจริงจังก็จะมีอะไรนะที่เขาต้องถ่ายรูป ติดประจำบัตรประจำตัวนักเรียนอ่ะแค่นั้นแหละ แก get ปะ
รูปติดบัตร
เออมันจะสัมผัสแค่นั้นเองว่าแบบเชี่ยมันจะเป็นอีเวนท์ที่แบบทุกคนจะต้องไปเจอตากล้องอ่ะแล้วทุกคนก็จะแบบยิ้มนะครับแชะยิ้มนะครับแชะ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 ไปร้อยกว่ารูปอะไรเงี้ยหรือไม่ก็เป็นพันอ่ะแล้วเราก็บอกเชี่ย แต่ก็มันเป็นแบบเป็นอีเวนต์เฉพาะที่เราจะต้องเจอทุกๆประมาณ3 ปีหรือ6 ปีอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
อ่า
เออแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่จริงจังแล้วก็ในมุมนึงตอนแรกฉันคิดว่าคนที่มาเป็นถ่ายติดรูปนักเรียนน่าจะได้ตังค์เยอะ มั้ง
ก็ได้ตังค์เยอะแหละ
เออเพราะว่ารู้สึกว่ามันต้องถ่ายหลายคนแล้วคนนึงมันแล้วตอนนั้นฉันจำได้ฉันเสียตังค่ารูปอะ
ใช่ใช่ได้
หลายร้อยอยู่กับการอัลบั้มด้วยกับการประมาณแพ็คหนึ่ง12รูปอะไรเงี้ยประมาณ200-300มั้งแล้วลองจินตนาการดูว่าเด็กเด็กพันคน จะเท่าไหร่วะเนี่ย
อืม
<laughs>
เขาไม่ได้ให้ช่างภาพทั้งหมดหรอกอันนั้นอะ
เออแต่คงไม่ขนาดนั้น นั่นแหละฉันก็เลย
เพราะมันก็มี
รู้จักแค่นั้นเลยเว้ยแล้วพอฮะ
ไปทำอย่างอื่น
ว่ามา
อ่าอ่า
แกจะพูดว่าอะไร
อ่า อ๋อ ไออันนั้นมันก็มีค่าที่จะต้องเอาไป ปริ้นด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ถูกต้องค่าปริ้นไง ค่าปริ้นมันก็เลยหลายบาทอยู่240มั้งหรือไม่ก็ร้อยกว่าบาทเนี่ยจำไม่ได้
อืม
น่าจะสองร้อย
ก็เหมือนกับ
รูปละ20 บาทบ้างตอนนั้นน่ะปริ้นด้วยรูปละ20 บาท
ใช่ใช่เหมือนกับถ่ายที่ร้านแหละ
อืม ใช่ ตอนเด็กฉันก็แค่สงสัยไงเพราะว่าฉันเดินไปบอกแม่บอกแม่แม่เนี่ยจะต้องถ่ายรูปขึ้นรูปปกมหกอะไรเงี้ย แล้วเขาบอกเท่าไหร่อะ210แล้วแบบ โหทำปากจูกันทั้งบ้านอ่ะ <laughs>
ทำบัตรจูนทั้งบ้าน
เออ เออต้องพ่อต้องแม่ฉันอะแล้วก็แบบว่า โอ้ เออฉันก็บอกโหขนาดนั้นเลยเหรอมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอพ่อแม่ เออ ตอนแรกมันก็ไม่ถือว่าแพงมากหรอกแต่เราแค่รู้สึกว่าในวัยนั้นน่ะมันรู้สึกว่าอ๋อ รูปสติกเกอร์ที่เราปกติแบบไปถ่ายแต่ตามมันเหมือนรูปสติกเกอร์อะในมุมมองฉันอะตอนนั้นอะนะบ้านฉันเวลาไปห้างหรืออะไรเงี้ยมันจะมีรูปมีที่โซนถ่ายสติกเกอร์ใช่ปะ
อืม
เอออะไรแบบนั้นอะแต่พอถ่ายมาสักประมาณแบบไม่เกินร้อยอะไรเงี้ยแต่พอมันแบบราคาหลักประมาณเกือบ200
อืม
up อะไรเงี้ยเรารู้สึกสงสัยเฉยๆอืมตอนนั้น
อืม
อืมนั่นแหละมันนึกว่าเป็นรูปสติกเกอร์ไง เออมันไม่เหมือนกัน
เออแต่เดี๋ยวนี้ก็กลับมาแล้วนะรูปสติกเกอร์เนี่ย
โอ้โห <laughs> พูดคำว่ากลับมารู้สึกแก่เลยกู
ใช่ใช่ใช้คำว่ากลับมาเพราะว่ามันกลับมาแล้วมันเร็วมาก
กลับมาจริงดิ
ใช่
มันอยู่โซนไหนฉันไม่เคยไม่ค่อยอยากจะเจอเลย
เออ คือมันเป็นเหมือนกับการที่เอา culture เก่า culture เก่า แบบ
อ๋อมาบนลูปใช่ไหม
ถ่ายรูปด้วยกันอะไรเงี้ยใช่ใช่
อาจจะเป็นเพราะโควิดปะ
แล้วเอา ไม่ไม่ไม่น่าเกี่ยวไม่น่าเกี่ยวอันนี้น่าจะเป็นเทรนด์มากกว่า
อ๋อ อ๋อเทรนวนลูปใช่ไหม
ถ้าโควิดมันก็จะเป็นเกี่ยวกับออนไลน์มากกว่า แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นกับแค่
เชี่ย
เหมือนสร้างแคตตาล็อกรูปอะแล้วก็
อืมอืม
ถ่ายเล่นกับเพื่อน
อ๋อ
เป็นตู้ถ่ายรูปเฉยๆอะ
เออเออเออ
ก็ไม่มีอะไรเลยนะมันเป็นเหมือนกับว่า
เพราะว่าแต่ก่อนมันเจ๊งไปเลยไง
ใช่ใช่จริงๆมันก็คือตู้สติกเกอร์อะมันก็เหมือนตู้สติกเกอร์แหละ
อืม อืม ใช่
แค่ เปลี่ยนเป็นมาเป็นถ่ายทีได้สามรูปอะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นสามรูปแบบเป็นการ์ดเป็นรูปเฉยๆอะ
อืม อืมอืมอืม
แต่แค่จัดให้มันสวยๆตามยุคสมัยหน่อยอะไรเงี้ย มันก็ยังขายได้นะ
อ๋อ อืมอืม
แต่ว่าราคาก็ร้อยร้อยหนึ่ง
อืมอืม
แต่ร้อยหนึ่งนี่แค่สองสามใบเองนะ
อ๋อ แต่เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีสมัยก่อนร้อยหนึ่งสมัยก่อนมันก็คุ้มแหละแต่ตอนเนี้ยเทคโนโลยีมันก้าวหน้าแล้วใช่ปะมันก็เลยรู้สึกว่าอาจจะแพงหรือเปล่า
ใช่เอ้ยคิดว่าพอๆกันนะถ้าเกิดเทียบกันอะเพราะว่า อุปกรณ์ที่ในตู้นั้นใช้อะ
อือฮึ
ถ้าเทียบกับสมัยก่อน ของสมัยก่อนที่เป็นตู้อะไรพวกเนี้ยมันก็น่าจะล้ำ ล้ำกว่าหรือเปล่าล้ำกว่าในยุคนั้น อุปกรณ์มันถือว่าล้ำ
ใช่ไง เออล้ำอะ
แต่สำหรับตอนเนี้ย อุปกรณ์ในปัจจุบันที่ใช้ในตู้อะไม่ได้ล้ำขนาดนั้น
ใช่ครับ
สำหรับยุคนี้นะมันก็เลยราคาเนี่ย
อืม
รู้สึกว่าราคา
อ๋อ
เป็นช่างภาพ นะ
อืมอืม
อืม
โอเคเข้าใจ
ถ้าเทียบกับที่เราต้องมายืนถ่ายแล้วอะ
อืมอืม
ได้แค่
ด้วยความที่เป็นตู้ด้วยไงความเป็นตู้อัตโนมัติด้วย
ร้อยสองร้อย
ค่าเสียหายค่าซ่อมค่าบำรุงอะไรอย่างนี้อีกโอ้ยดีไม่ดีจะแบบ
ใช่
<laughs> จะไหวหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลย แต่ของพวกนี้มันต้องจะต้องเอามาไอ้นี่อยู่ละมั่งต้องมาอยู่ในโซนแบบการท่องเที่ยวหน่อยที่ท่องเที่ยวหน่อยปะ แต่แบบว่ามาพร่ำเพรื่อคงไม่ได้อยู่แล้วเนาะไม่เหมือนเต่าบิน
โอ้ย เออใช่ใช่มันก็อยู่ตามคาเฟ่หรือว่าตาม อะไรพวกนี้ก็ได้ส่วนมากตามคาเฟ่อะน่าจะ ดีนะ มันได้ผลประโยชน์ทั้งคู่ไงแล้วพอ
อืม
รู้สึกว่า เบื่อแล้วเฉยๆแล้วก็แค่ยกตู้ไปไว้ที่อื่น
อืมเพราะว่ายังไงซะ มันจุดที่น่าสนใจคือการได้ถ่ายกับเพื่อนเนี่ยแหละ สมมติว่าเราไปเที่ยวกับเพื่อนนานๆมาเที่ยวทีแล้วถ่ายรูปสติกเกอร์เป็นความทรงจำอะไรเงี้ยมันก็แบบอื้อหือ
ใช่
combo อ่ะ <laughs> เป็น combo ที่โคตร
ใช่
feel good อย่างของฉันมันก็จะ
คืออย่างตัวเรา
ฮะ
อย่างตัวเราเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจหรอกเพราะว่าไม่ใช่คนถ่ายไอ้ยไม่ใช่คนชอบแบบ
อ๋อ อืมเราเป็นคนถ่ายไงเออ
เอาตัวเองไปถ่ายอะไร ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้เป็นคนไปเที่ยวแล้วคนอื่นถ่ายแต่เราเป็นคนถ่ายเอง
ใช่แล้ว
ของฉันมันจะช่วงเนี้ยมันจะมี มันจะต้องมันก็ไม่ถึงก็มีตลอดหรอกมันจะแต่มันจะมาอยู่ดีก็มีฮิตเหมือนกันนะตรงที่แบบว่าคนเขาเอากล้อง ที่ถ่ายกล้องฟิล์มอะฟิล์มสำเร็จรูปมาเลยอะเขาจะติดตัวไว้อะแล้วเขาถ่ายแบบเหมือนประมาณว่าไปเที่ยวกับเพื่อนที่นานๆเจอกันทีเขาจะถ่ายเก็บไว้อะไรเงี้ยอย่างของฉันมันมีอยู่นะเพื่อนถ่ายไว้สองรูป คนละเวลากัน
อืม
เนี่ยยังเก็บไว้อยู่ในห้องอยู่เลยเนี่ย ที่เป็นแบบกล้องฟิล์มอะ กล้องฟิล์มสำเร็จรูปอะ เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันเหรอ
ก็ มันก็
หรือว่า
ฮิตจนเลิกฮิต
ฮิตจนเลิกฮิตไปแล้ว
ก็ เมื่อปีที่แล้วอะฮิต แต่ว่า
อ๋อเออใช่
ตอนนี้เลิกฮิตเพราะว่าฟิล์มมันราคาขึ้นตามต้องการของตลาดไง
แพง อืม <laughs> กลไกการตลาด
ใช่ แล้วก็คือ
อืม
กลไกของตำนาน
ฮะกลไกเลย
ก็ กลไกของการอยากเป็นตำนานของฟูจิ ก็คือฟูจิ
อ๋อ
มันจะเลิกผลิตใช่ไหม
อ่าอ่าอ๋อ
ราคามันก็พุ่งขึ้นมา สุดเลย
เพราะว่ามันจะหายากแล้วยังไงล่ะเออ
ใช่
กลไกการเป็นตำนานพอเข้าใจอยู่
แต่ว่า
แล้วฉันก็พยายามใช้กลไกนี่
แต่ว่า อ่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นใช้กับคนคือตายนะ
<laughs> ก็ไม่ได้ใช้กับคน หมายถึงใช้กับของสะสม
อ๋อแล้วไป
เออเพราะว่า จะหมายถึงว่าใช้ของสะสมน่ะฉันชอบสะสมของบางอย่างเก็บไว้ด้วยเหมือนกัน อยากให้มันเป็นตำนาน
อืม เป็นตำนานนี่คือไม่มีลมหายใจ
<laughs> มันขึ้นอยู่กับมุมมองเราเราจะอยากสะสมเก็บไว้นานๆก็ต่อเมื่อเรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจกับเราใช่ปะล่ะ ก็เถอะมัน
ใช่
ถ้าเกิดแต่ถามว่าแบบว่าอยู่ดีสมมติฉันไม่ได้เล่นรองเท้าแล้วอยู่ดีมีรองเท้าอันนึงที่มันจะแบบว่าเฮียตำนานไม่ผลิตแล้ว20 ปีอะไรเงี้ย ฉันก็ไม่สะสมจริงไหมแต่ถ้าเกิดแบบว่าฉันชอบอนิเมะหรือมังงะสักเรื่องอะแล้วแบบฉันอนิเมะเรื่องนั้นจะไม่ผิดไม่ตีพิมพ์อีกแล้วสัก10 ปีอะไรเงี้ยฉันก็สะสมมันก็เป็นอารมณ์นั้นแหละ อืมแต่ถ้าเป็นเรื่องที่เราดูนะเออ
อ่า
แต่มันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะไอ้พวกการที่สะสมของเป็นตำนานอะไรเงี้ย
ก็
น่าสนใจอยู่
ก็ใช่นะ
อืม
แต่ว่า อย่าง
เราจะ
ฟิล์มมันก็เป็นของใช้อ่ะ
ใช้แล้วหมดไปอะเหรอ หรือว่าเป็นของใช้เฉย
มัน ก็ มันก็ไม่ใช่หมดไปนะคือฟิล์มอ่ะ คือเราคือผมรู้สึกชอบฟิล์มตรงที่มัน พอเราถ่ายใช่ไหม เราถ่ายเสร็จอะเราได้รูปเราสแกนรูป แล้วสิ่งที่มันได้อีกอย่างหนึ่งอะ ที่มันมากกว่ารูปอะคือตัวที่เป็นม้วนฟิล์ม
อ่า
ก็คือตัวม้วนฟิล์มเราสามารถเอาไปสแกนรูปใหม่ ในเทคโนโลยีการสแกนใหม่ ได้อีกซ้ำๆ นับไม่ถ้วนแล้วการสแกนอะมันก็ต่างกันไปในแต่ละ
อ๋อ เออเออแล้วไงต่อ
นั่นแหละก็มันเป็นเสน่ห์ของตัวม้วนฟิล์มอะแล้ว เราจะเอาไป DIY ส่องส่องไฟ จากม้วนฟิล์มเพื่อดูเองเลยก็ได้
โอ้
ก็คือมันมีกิมมิคหลายอย่างที่เรามีต่อมันอะ
อืมอืมอืม
ที่แบบดิจิตอลมันให้ไม่ได้
มันทำให้รู้สึกถึงความนอตเจียได้ด้วยใช่ไหมแบบสมัยก่อนหรือไม่ก็เราก็สามารถไปใช้เทคโนโลยียุคเก่ามาทำให้มัน
ครับ
เห็นในหลายๆรูปแบบได้ มันเป็นของที่เก็บไว้ได้นานไม่เหมือนกับดิจิตอลที่เป็นรูปภาพที่แบบอยู่ดีแล้วเผลอไปลบไฟล์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่คือมันสร้างคุณค่าทางจิตใจได้หลายอย่าง
อืม มากอะในความพี่ก็มากเลยนะอืม
คือดิจิตอล ดิจิตอลอะที่มันเป็นไฟล์แล้วมันก็มีคุณค่าแหละแต่ว่ามันต่างจากฟิล์มตรงที่ว่า
อืม
ฟิล์มมันคือ original ยันภาพถ่าย
อืมอืม
คืออย่าง เดี๋ยวจะอธิบายก่อนนะว่าฟิล์มเนี่ย การที่ ถ่ายภาพบนฟิล์มได้อะ
อืมอืมอืม
มันคือช็อตที่แบบข้างหน้าเลย ข้างหน้านี่หมายถึงว่า
ณเวลานั้น
ใน ใช่ในเลนส์มันเห็นอะไรอะมันก็สะท้อนเข้าฟิล์มเลย
ๆมันคือ เออ ใช่มัน อะไรที่พูดถึงคำว่า original นี่พี่ชอบมากเหมือนกันนะ แก่นอะเออ
ใช่ นั่นแหละมันคือสิ่งที่ มันคือ ภาพสะท้อนที่มันดัดแปลงไม่ได้ มันเป็นกระจกที่แบบเข้าไป
เออเออ
สู่ภาพถ่ายเลย
เพราะว่ามันมีคำถามอยู่นะสลับ
นั่นแหละ
มันมีคำถามอยู่สำหรับยุคใหม่ว่า กล้องที่เราถ่ายนะมันคือภาพจริงๆนะเวลานั้นจริงๆหรือเปล่า
มันคืออะไร
<laughs> อะไรนะ
อ๋อมันคือฟ้าจริงๆตอนนั้นหรือเปล่า
มันคือภาพจริงๆแบบเหมือนกล้องฟิล์มเหมือนกล้องฟิล์มสมัยก่อนจริงๆหรือเปล่า
อ๋อ
get ปะยุคสมัยเนี่ย มันใช้ AI เปลี่ยนความทรงจำของเราอยู่หรือเปล่า
ถ้า
จริงไหม
ใช่
อืม
คือมันปรับได้หมดไง
อืมใช่
เพราะงั้น อย่างตัวผมอะภาพที่ผมจะถ่าย สิ่งที่ผมจะปรับไม่ใช่ตัวภาพหรือมุมภาพ หรือการดัดแปลงมันแต่ว่าจะเป็นแค่สีเท่านั้น
อ๋อสีโอเค อืมอืมโทนใช่ไหม
ใช่เพราะว่าฟิล์มก็
เรียกโทน
เล่นเรื่อง เดียวใช่ใช่เรียกว่าโทน
อืม อ่า feel โทนอะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันก็เป็นคำถามที่แบบว่ามันต้องชั่งน้ำหนักเนาะ ว่ามันแล้วแต่คนจะเลือกด้วยแล้วแต่คนที่จะชอบ มันเหมือนประมาณว่าคนที่เขาเป็นช่างภาพจริงๆหรือคนที่ชอบบันทึกความทรงจำจริงๆอ่ะเขาจะต้องตั้งคำถามกับตัวเองไงว่าถ่ายไปแล้วมันคือการบันทึกความทรงจำในยุคเอ้ยในช่วงเวลานั้นๆ จริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นความทรงจำที่บิดเบือนไป ด้วยเทคโนโลยีที่เขาดัดแปลงให้เราอยากให้มันเป็น แต่มันแล้วแต่คนจะชอบบางคนก็อยากเห็นความทรงจำในแบบที่เราอยากจะเป็นจริงไหมอยากให้มันเป็น
อืม
กับความทรงจำจริงๆที่มันเป็น อืม ที่มันเป็นจริงๆกับการที่เราอยากให้มันเป็นมันเหมือนแยกกันคนละอย่างจริงไหม
ใช่แต่ว่าจริงๆอะผมยังมองว่าการถ่ายภาพมันก็คือ
อืม
การที่เราอยากให้มันจะเป็นมากอย่างนั้นมากกว่านะ
อ่าเพราะไงเราก็อยากให้
แบบ มันก็คือการ
อืมอืมมันก็จริง
ใช่ผมยังเชื่อว่าคนที่ถ่ายภาพ
อืม
ในแบบที่ สวยอะ
อืมอืม
หรือว่า มินิมอลหรือว่าอะไรต่างๆมันคือภาพที่
อ่าอ่า
เป็น คนนั้นจริงๆอะ
อ๋อ
ถ้าคนนั้นถ่ายแต่
อ่าอ่า
แบบ street อะแสดงว่าเขาก็ชอบ เขาก็ชอบความเป็นแบบ เหมือนเปรียบง่ายๆอะเหมือนเป็นคน extrovert กับ introvert
อ่า
ถ้า street ก็คงจะเป็น extrovert เนาะ
อืมอืมอืม
ถ้ามินิมอลแบบเรียบๆง่ายๆมีจุดเดียวอะไรเงี้ย
อืม
ก็คงจะมีความ introvert สูงหน่อย
<laughs>
ผมว่ามัน บอกถึง บุคลิกคนถ่ายได้
อ่าใช่
ว่าถ้าคนนั้นชอบภาพแบบเนี้ยเขาจะเป็นคนนิสัยยังไง มันเลยโยงไปที่ศิลปะได้
อ๋อ
เพราะจริงๆมัน
อืมอืม
ก็คือศิลปะ
มันก็รสนิยมค่านิยมของมนุษย์แหละนะใช่ไหม
ใช่
อืม
สุดท้ายมันก็มาเชื่อมโยงกันได้ตลอด
อืม เพราะว่าที่ฉันพูดสองสายเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอะไรมันจะมีสองมันจะมีมันแล้วแต่มุมมองอะเนาะ บางคนก็แต่มุมมองที่แกพูดเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าฉันเคยได้ยินคำพูดหนึ่งไงว่าแบบว่า เออ เวลามันเป็นเหมือนคำคมมั้งเออเขาบอกว่าเวลาเราใช้ชีวิตอ่ะเรามักจะจำเรื่องแย่ๆในชีวิตเสมอ แต่บางทีอ่ะเราลองนึกถึงว่า
อ่า
แล้วทำไมเวลาเราถ่ายรูปอ่ะ ทำไมเราถึงพยายามถ่ายแต่ด้านดีๆที่ถ่ายด้านดีๆหรือถ่ายมุมที่เราอยากจะเก็บไว้ ล่ะ เออแล้วเขาก็เลยมาตั้งคำถามว่าแล้วทำไมเวลาเราถ่ายรูปเราทำแบบนั้นแล้วทำไมเวลาเรามองย้อนกลับมาในชีวิตตัวเองทำไมเราไม่ลองนึกถึงการถ่ายรูปดูบ้างอ่ะทำไมถึงไม่พยายาม จำสิ่งดีๆหรือว่าจำมุมมองที่เราอยากจะจำจริงๆของมันไว้เหมือนกับการถ่ายรูปอะไรเงี้ย อืม เคยมีคนตั้งคำถามแบบนั้นไว้ไงแล้วฉันก็เลยรู้สึกเออว่ะก็น่าสนใจมันก็เลยเป็นเหมือนเป็นมุมมองที่ทำให้เรารู้ว่าแบบว่าใช่เวลาเราถ่ายรูปยังเราเลือกมุมดีๆเรายังเลือกมุมที่เราอยากจะจำเลย
อืม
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 คนส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกอย่างนั้นอยู่แล้ว อ่ะแล้วแต่ที่ฉันจะบอกว่ามันมีสองสายเพราะว่าอะไรเพราะมันจะมีสายที่ เราจะรู้สึกว่าเขาเรียกอะไรเหมือนประมาณบันทึกประวัติศาสตร์อะเนาะ เออถ้าเกิดเออบางคนมันแบบจริงจังแบบนั้นไงบางคนแบบว่า
อืมอืม
บาง แบบหนึ่งนะ สะดุ้งเลย <laughs> พอดีเปิด Wallpaper Engine ไว้แล้วเพลงมันเปลี่ยนแล้วสะดุ้งเลยเสียงมันดัง
มา
ก็คือมันจะมีสายบันทึกประวัติศาสตร์กับสายทำกับสายที่แบบถ่ายเพื่อบันทึกความทรงจำที่อยากให้มันเป็นหรือช่วงเวลานั้นๆหรือว่าสไตล์ของตัวเอง อ่าถ้าแบบพวกแนวบันทึกประวัติศาสตร์ก็คงจะแบบว่าอยากให้มันเรียวอยากให้มันจริงนั่นแหละเออแค่นั้นแหละ
ก็ ผมว่าแนวบันทึกประวัติศาสตร์น่าจะเป็นแนว ช่างภาพข่าว เออแต่ล่าสุดอะผมชอบ
อืม
ไม่ใช่ล่าสุดอีกคือ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่า ผมชอบภาพข่าวของ The Standard ที่สุดละ
ทำไมอะทำไมอะ
อ่า โหย มันหลายอย่างอะคืออย่าง ผมรู้สึกว่าช่างภาพข่าวเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่ผมไม่ค่อยอยากทำอยู่แล้วอะคือเคยไปครั้งหนึ่งแล้ว
เฮ้ยทำไมอะ
แล้วมันรู้สึกว่ามันต้องไปแข่ง
เป็นไง
มันต้องไปเบียดเสียด
อ๋อเออใช่ใช่
กับ อีกหลัก
ช่วงนี้ฉันดูข่าวเยอะกันเลย
แต่ว่า
เออเห็นมุมนั้นอยู่
แต่ว่า คือในอดีตอะในอดีตอะคนที่มีชื่อเสียง ในช่างภาพสาย street อะ เป็นช่างภาพข่าวแบบ
อืมอืม
เป็นช่างภาพข่าวมาก่อน80-90%เลย ช่างภาพ street นะ
<laughs> เพราะว่าอะไรอะ
แล้ว
รู้ไหมรู้สาเหตุไหม
ก็เป็นเพราะว่าเขาบันทึกภาพที่เป็นประวัติศาสตร์ได้จริงๆไง
อ่า
ที่เป็นแบบ มีมันเป็น real shot อะแล้วแล้วมันเป็นแบบในช็อตในวินาทีนั้นอะที่มันมีแค่
อืม
ช็อตเดียวอะ
อืม
อย่าง
ใช่ไง
มีภาพที่แบบ ที่รู้สึก impact มากๆอะคือมันเป็นสัดส่วนที่คนจัดไว้แล้วหรือว่าเขาตั้งใจจัดไว้แล้วก็จริงอะอย่างของ
คือ อืมอืม อื
อย่างของ ก้าวไกลอะ
อืมอืมว่ามา
ผมชอบภาพที่เป็น แบบ มีคนอยู่ตรงกลางที่เป็นเวทีสีส้มวงกลม แล้วเป็นฮอลที่แบบ
อ๋อ
คน รอบๆแล้วก็มีคนยืนพูดอยู่คนเดียว
ตอน อ๋ออ๋ออ๋อ เออเออ
อุ๊ย
จำได้ละ
มันเป็นภาพที่แบบ เออทำไมกูไม่ไปถ่ายวะ กูมานั่งทำงานประจำทำเหี้ยอะไรอะไรเงี้ย
รู้สึกเสียดายขึ้นมาใช่ไหม
อะไรประมาณนี้
ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำจัดอืม
คือแบบทำไม ใช่ คือแบบมัน ทั้งเรื่อง ถ่ายในม็อบอะไรนี้ด้วย คือหลายอย่างคือเขาไม่ได้ถ่ายแค่ คือช่างภาพพวกเนี้ยของ The Standard เขาไม่ได้ถ่ายแค่ฝั่งเดียวไง เขาไปถ่ายอีกฝั่งด้วยที่แบบ
อืม
มันมีความย้อนแย้งต่างๆแล้วมันก็มีความแปลกปลอมในหลายๆอย่างทั้งสองฝ่าย
อ๋อ
คือมันเป็นช็อตที่ ช่างภาพเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเห็นเหมือนกันนะ แต่ว่าคนทั่วไปเห็นยังไงไม่รู้นะแต่คือเรา
อืมอืม อืม
รู้สึกว่า มันมีสิ่งแปลกปลอมหลายอย่างที่แบบบางอย่างมันก็ make ขึ้นมาอะไร
เออเออเออ
แล้วช่างภาพเขาพยายามไปถ่ายช็อตนั้นอะ ให้เราดู
อ่า
แบบเหมือนเขาเห็นนะแล้วเขาก็ลงมาอะไรเงี้ย ก็ มันเหมือนกับว่า คนคนที่เป็นคนถ่ายเขาเลือกมาแล้วเวลาจะลง